สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดแล้วนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใกล้จะถึงวันเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แต่ละฝันก็เข้มข้นนะคะ ตัวเลขน่าติดตามกันทั้งนั้นเลย แอดขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ที่เล่าแชร์กันเอาไว้ตามโลกโซเชียลต่างๆ แอดเลือกมาเป็นบางฝันนะคะ ที่น่าสนใจจากคนฝันแม่นค่ะ นำมาสรุปเนื้อหาแล้วก็สรุปตัวเลขให้นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อล็อตเตอรี่กันค่ะ ไปดูฝันที่หนึ่งกันค่ะ ฝันที่หนึ่งเป็นฝันของน้าหนุ่ยช่องบ่าวแอมค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยฝันว่าผีเด็กมาขึ้นรถนะคะ แล้วก็ชี้เลขทะเบียน ทะเบียนรถน้าหนุ่ยคือสามแปดห้าสอง ผู้ฝันก็ได้โชคมาแล้วนะคะ จากเลขห้าแปด งวดนี้ฝันอีกแล้วค่ะ ฝันว่าขับรถไปหาเห็ดหาปลานะคะ ไปที่เดิมที่เคยเจอผีเด็กนั่นแหละค่ะ ตอนกำลังหว่านแหจับปลา ก็ได้ยินเสียงดังมาจากรถที่จอดเอาไว้นะคะ โครมครามโครงเคลงอะนะคะ ก็เลยหันไปดู เห็นเด็กอยู่ สามสี่ คนขึ้นไปกระโดดเล่นอยู่ที่ท้ายกระบะค่ะ ผู้ฝันก็เลยเดินไปหาเด็กๆเหล่านั้นนะคะ ก็เห็นว่าเป็นเด็กกลุ่มเดิม ก็เลยถามดูว่างวดนี้มีเลขให้ไหม มีเด็กหัวจุกคนหนึ่งค่ะ ลักษณะเหมือนกุมารทอง มากระซิบบอกว่างวดนี้ สามห้าห้าสาม นะ ถูกแล้วก็อย่าลืมซื้อขนมมาให้ด้วย บอกเสร็จก็พากันวิ่งเข้าป่าไปค่ะ เพื่อนๆดูเลขทะเบียนรถของน้าหนุ่ยนะคะ เลข สามแปดห้าสอง เนี่ย มันจะมีอยู่สามตัวที่ไปตรงกับทะเบียนรถที่หลวงปู่สวงเขียนเลขใส่ให้ค่ะ ที่แอดเคยเล่าฝันไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ามีหลวงปู่สวงมาเขียนเลขใส่รถ ทะเบียนรถคันนั้นคือ หกห้าสองแปด อีกคันหนึ่งก็คือคันที่เขาฝันว่าออกลูกบนรถนั่นแหละค่ะ ทะเบียน สองแปดห้าหก ค่ะ เลขคล้ายกันมากเลยนะคะ สามคันนี้มีเลขที่ชนกันด้วยจากทะเบียนรถทั้งสามคันก็คือเลข ห้าสองแปด หรือว่า แปดสองห้า ค่ะ ถ้าฝันแม่นกันทุกคนนะคะ เลขน่าจะวนเวียนอยู่ในนี้นี่แหละ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ฝันที่สองค่ะ ฝันของคุณยายนำ ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ยายฝันว่าไปหาพี่ชายนะคะ กับพี่สะใภ้จะไปขอหมากกินค่ะ คุณยายเคี้ยวหมากนะคะ แต่ว่าไปเจอพี่ชายยื่นกระดาษให้นะคะ พี่ชายยื่นกระดาษมาให้มีเลขหนึ่งสองสี่กับห้าเก้าเจ็ดอยู่ แล้วพี่ชายก็บอกว่ามีเก้าสามด้วย ทั้งพี่ชายกับพี่สะใภ้นั้นเสียไปนานแล้วทั้งคู่นะคะ ผู้ฝันก็เคยได้โชคจากพี่ชายมาหลายครั้งแล้ว เพราะว่าพี่ชายเนี่ยรักและห่วงน้องสาวมาก มักจะมาให้โชคค่ะ ฝันที่สามค่ะ น้านวลจากช่องโชคดีชาแนลค่ะ น้านวลฝันถึงตายายชุดขาวมาหาค่ะ คนที่เป็นคุณตาเนี่ยบอกว่าดูเอานะ แล้วแกก็เขียนเลขใส่กระดาษสีขาวให้ดู ส่วนยายไม่พูดอะไรนะคะ แค่มาด้วยกัน เลขที่เขียนใช้ปากกาสีแดงเขียนบนกระดาษสีขาวนะคะ เป็นเลขแปดแปดสาม แล้วก็บอกว่าให้ซื้อรัฐบาลเยอะๆนะ งวดที่แล้วเนี่ยตายายมาเขียนให้แบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าเลขนะไปออกธกสออกออมสินนะคะ งวดนี้ตาแกก็เลยบอกว่าให้ซื้อรัฐบาล สำหรับเลขแปดแปดสามก็เล่นเป็นอีกตัวหนึ่งได้คือสองแปดสามนะคะ เพราะว่ามีแปดสองตัวค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัดเป็นสองตัวกันด้วยนะคะ ฝันที่สี่นะคะ ลุงตาทิพย์ฝันแม่นช่องคนมีโชคค่ะ บอกว่าฝันถึงผีย่าที่เคยมาบอกเลขในงวดก่อนๆ มางวดนี้ผีย่าไม่พูดค่ะ แต่ว่าเดินมาชูนิ้วบอก รอบแรกเนี่ยชูสามนิ้ว รอบที่สองตอนแกจะเดินไปชูอีกครั้งห้านิ้วนะคะ อันนี้เป็นฝันแรกนะคะ ซึ่งน่าจะตีเลขได้จากนิ้วมือก็คือสามห้าค่ะ ส่วนฝันที่สองนั้นลุงแกเล่าว่า ฝันว่าปลิงตัวใหญ่มากมากัดที่ง่ามเท้า ง่ามนิ้วเลยค่ะ คุณลุงก็เห็นแล้วก็ไม่จับออกนะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเท้าคีบปลิงเอาไว้ค่ะ แล้วก็พิจารณาขึ้นมาเอาขึ้นมาดูนะคะ ฝันนี้ลุงเขาตีเลขเป็นสองแปดแปดสองล่างนะคะ ฝันที่ห้าค่ะ พ่อเคนช่องบ่าวแอม ฝันว่ามีผู้หญิงแก่ๆอยู่สามคนนะคะ มาบอกว่าให้ไปดูตัวเลขที่เล้าไก่เขาเขียนเอาไว้ให้นะคะ พ่อเคนไปดูเห็นเป็นเลขไทยนะคะ เขียนเอาไว้ไปดูในฝันนะคะ เลขที่เขียนคือศูนย์สี่ห้ากับสามสองสองค่ะ ฝันที่หกค่ะ ฝันของอาจารย์แหล่ช่องเจ๊เอี้ยงค่ะ หลังจากที่แกฝันได้เลขสามหนึ่งห้าไปแล้วนะคะ เมื่อตอนต้นงวด มาฝันรอบสองอีกครั้ง ฝันว่าปู่บอกให้ไปขนของในถ้ำออกมา ผู้ฝันก็ขนกระสอบออกมาเต็มคันรถเลยนะคะ รถกระบะที่ใช้อยู่ประจำ ขนออกมาโดยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยคืออะไร พอออกมาแล้วปู่ก็บอกว่ากระสอบที่ขนมานั้นน่ะ คือทองคำ เป็นกระสอบใส่ทองค่ะ เต็มไปด้วยทองเลยนะคะ กระสอบปุ๋ย ปู่บอกว่าจะเอามาแจกคน รถของลุงแหล่ที่ขับไปขนทองนะคะ ทะเบียนห้าแปดห้าสี่ค่ะ ฝันที่เจ็ดนะคะ พ่อดำช่องเบ่าหน่องค่ะ ฝันว่าอุกาบาตตกใส่หลังคาบ้าน หลังคาทะลุเป็นวงกลมใหญ่เลยนะคะ ผู้ฝันก็เข้าไปดูอุกาบาตที่พื้น เป็นหลุมกลมมีก้อนหินสีทองค่ะ มีเลขอยู่ในนั้นด้วย เป็นเลขห้าสี่เขียนเอาไว้ บ้านเลขที่ผู้ฝันคือสองสี่สามนะคะ อายุผู้ฝันคือหกสิบสี่ปีค่ะ ฝันที่แปดนะคะ ฝันของเขยอีสานใต้เองค่ะ ฝันถึงรุ่นพี่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาหา ในฝันเนี่ยทุกคนใส่ชุดสีขาวหมดเหมือนชุดไปวัดนะคะ แต่ว่าพี่ที่ฝันเห็นนั้นนะคะ เขาใส่เสื้อสีดำ มีตัวหนังสือสีขาวเป็นเลขสองสามห้า ผู้ฝันได้คุยได้ทักทายด้วย แต่ว่าพี่เขาไม่พูดด้วยค่ะ ยิ้มอย่างเดียว พี่เพิ่งเสียไปได้ไม่นานน่ะนะคะ อายุพี่ที่ฝันถึงคือ หกสิบ ปี เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ พ่อแดงกับผีหัวขาดช่องบ่าวแอมนะคะ อันนี้ไม่น่าจะใช่ฝันนะคะ พ่อแดงเขาเล่าว่า เอาน้ำหวานเนี่ยไปเซ่นไหว้ผีหัวขาดในป่าช้า แล้วก็นั่งสมาธิสื่อสารวิญญาณผีหัวขาดนะคะ ผีมาบอกกับพ่อแดงว่าได้ไปเอาเลขมาแล้วจากกองสลากค่ะ งวดนี้ได้เลขหกสองกับเจ็ดสามสองนะคะ ผีหัวขาดนี้เคยให้เลขถูกมาแล้วนะคะ ยังไงก็ลองตามๆดูไว้ค่ะ ฝันที่สิบค่ะ แม่เพลิน ช่องนนทิยาค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกเลขนะคะ บอกสี่เจ็ดห้า ผู้ฝันบอกว่าไม่ใช่ผีนะคะ เป็นคนที่มาบอก พอคืนถัดมาก็ฝันอีก คราวนี้ฝันว่าหลานสาวมาบอกค่ะ บอกว่าให้ซื้อล่างนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ซื้อไว้เยอะๆเลย ร้อยคูณร้อยก็ได้ คุณผู้ชมชอบเลขไหนก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ และทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมนะคะ เอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับเลขที่เราชอบ พิจารณาดูดีๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ